สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เขามาหับชม มื้อนี้บ่มีแสงแดดเลยมื้อนี้ครึ้มเบิดมื้อแล้วก็ฝนตกฝอยๆลงมา มื้อนี้อยู่เถียงก็แซวๆอยู่
นี่มาไว้มาแล้วต้องผูกตัวนี้ต้นสนิทซะก่อน
โอ้ยเพ่นอยู่ไกลกับภาษาไล
อ่ะชนมาดูมึงชนมาโถโถโถกันอยู่
บ่ทอดนะ
เออ
สิไปผูกงัวบ่
ต้องมือแรกจับผูก จับผูกหน้ามืออื่นจับผูกอีก
บ่ทอ
ถ้าจับผมเดียวกันมากระตื่น
แม่น
บ่ได้
อยากได้เส้นใหญ่ส่ำนี้บ่
เออสิซื้อเส้นใหญ่ฉันนี่แล้ว
มันต้องดูเนาะ ถ้าเส้นน้อยเขาบ่อยากอยู่มันบ่ได้ชนเข้ามันเด้ จ๊ะเอ๋ หันหน่อย
ขยาวแล้วผัดโพด
สวัสดีครับ เบิ่งดูหัวน่ะหันมาดู
จีจ้า
หัวเขียวหัวนูหัวหน้า
ใส่
แล้วจะได้ไปเบิ่งบ่แล้วจะมันไปกินข้าวกะใคร ข้าว
หันหน่อยก็สิมีข่าวดีบ่เนาะ
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง
ป้ามื้อนี้มารวมตัวกันพี่น้องเอ้ย รวมตัว มื้อนี้มีข่าวดี ข่าวดี แม่บ่ฮะ
เมื่อก่อนกับอัดเมียจะจ่อง ใส่
เห็นยังไงเห็นยังไง
ตะกี้คอยเป็นตรงนี้ตะกี้นะแต่คอยเศร้า
อันนี้ มีข่าวดีกับน้อง อะหยังอะหยังบ่ฮักอยากได้บ่
กอดหน่อยนะ
อ่ะของมาหาม อ่ะ
มันสิกินหันติ
ยังนี่นะมันจะยา
สบายดีพี่น้อง
ใช่
อีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ได้รับข่าวดี
แล้วกันยัง จะมึงนะ
ผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้
จะมึงเอาก่อน
หรือว่าคุณยายทางบุรีรัมย์บ่ เพิ่นกลับมาแต่ต่างประเทศแล้วเพิ่นให้รางวัลเด็กๆ
เอาดูเอาอ่ะ
ก็เด็กๆก็สิยังสิมีข่าวดีอีกอยู่พี่น้องเอ้ยอิหยังลูก
เอ้ยหัว อย่าหยอกกันลูกอย่าหยอกกัน
อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันเพิ่งไปนำสิว่านี่
ดิ
เพิ่นฝากเงินมาให้ 3,000 บาทเมื่อวานนี่เนาะตอนแรกเมื่อวานนี่แหละ แล้วก็ยังมี มื้ออื่นซะก่อนบ่ดาวเพิ่นยังบ่ทันได้ขึ้นในเมืองก็สิมันยังมีหมูกระทะอยู่พี่น้องก็สิยังบ่ มื้อนี้ยังดำนาอยู่ยังดำนาแรงก็ได้สิเอาเงินนี่ให้ก่อน เพิ่นฝากมา 3,000 ให้ นมต้มเตี้ยม
อันว่า
ให้ธันวา
1,000
หนึ่ง
ไว้ซื้อ
แพนเพิร์ด
อันเพิด
มันซื้อนมซื้อแพมเพิร์ส เขามาห้ามคุณยายฝากให้ 1,000 บาทเขามาห้ามนะ
อุ้ยสิหาดแล้ว
โอ้ยนี่ได้รับแล้ว
หูจักหูจักเนาะ
1,000 บาท
หาแล้วก็ลูกไห้ได้ฮะ
แล้วก็
ไห้แล้วเด้ฮะ อยากได้โอ้ยไห้เลย
กินบ่ได้ลูกกินบ่ได้แล้วก็ให้พ่อกับแม่ คนละ500ให้พ่อดาวกับแม่น้ำคนละ500เป็น2,000และส่วนอีก1,000นี่เพิ่นให้
โทษ
รางวัล ให้แม่เฒ่า ให้แม่เฒ่ากับน้องหลีดน้องนัชชาได้สิบอกให้ฟังเด้อ ให้แม่เฒ่านะ300ให้น้องหลีดก็300ให้น้องเนย2ให้น้องนัชชา2พอดีเป็น1,100 แม่นบ่หลี
หับไปเด้อ
แม่ก็
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ร่ำให้รวยได้ขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคุณยายให้คุณยายอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าคุณยาย
อยู่ดีมีแห้ง
หลายๆจ้าคุณยาย
มาสุ่มชุ่มเย็นเด้อ
แล้ว
ขอบคุณหลายๆจ้า
จังไปแจกกัน
แจกกันกัน
เพราะเฮายังบ่ทันได้มีเงินน้อยเด้เฮาก็เลย น้องหลี300ค่ะแม่300
มือบ่พอ
แม่20 บาท
เออคือเปล่า ปันกัน
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คุณยายให้ก็ขอให้คุณยาย
โอ้ย
ไปขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเด้อร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งเด้อ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้ อ เพิ่นก็กลับมาฝั่งไทยซื้ออุปกรณ์เข้าบ้านเพิ่นว่าแล้วก็เพิ่นฝากเงินมา รางวัลน้ำใจ ค่าดำนาได้นี่เลย ฉลองดำนาแล้วบ่ เอามาหามกับไปซื้อนม บ่ได้ลูกบ่ได้ ไปซื้อนม
พ่อดาวไปใส่เลย พ่อดาว
ไปดาวไปไทยหน้าแล้วดาว
ไปหาดำ
เลย เอาไปซื้อนมก็มาหามเอาไว้กระเป๋าแม่เนาะ
ฉีดยาแต่วันนี้นะ เจ็บเยอะ
ไว้อะไรไปซื้อแพมเพิร์สน้ำ
ไอ้ อยู่บ้านไหนดิ ตรงนั้นตรงบ้า
สักยาเป็นหยังเนาะ
หายกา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  หายจังเลย หายดิเขาทำอย่างไม่อยากจะหายดิ จะหาย
ได้หับแล้วเด้อหาเด็กๆแล
ไปเด้ เขาไปฉีด้ยา
ว คุณยายอาจสิรอส่งคลิปอยู่แต่ก็ยังบ่ทันได้จบได้อพี่น้องยังสิมีผู้ใหญ่ใจดีให้นำหลังอยู่เป็นมื้ออื่น
ไปฉีด แต่ว่าต้นหาง
เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เข้าในเมือง บ่ได้เข้าไปเอาเงินนะมีเงินอยู่3,000ก็เลยเอาให้ ทางเข้าเมืองก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย
เอาธงให้เลยวะ
เดี๋ยวให้พ่อดาไปเอาถุงออมให้นำ
ทางความสีม่วงทางความสีชมพู
จักมันดันสิได้สีชมพูสองอันนั่นแหละเพราะว่ามันเบิด แต่ว่ามันคนละลายอยู่
อะไรได้
สีชมพูกะ หรือสีม่วงนำบ่จังได ไม่เฒ่าแตกให้
เงิน600ถึง อีกสามยังบ่พอเขา100ให้เจ้าก่อน
บ่พอ100เอาเฮาให้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเวลาจะจังคืนเฮา
ก็จะได้ซ้ำแบบ
เอามาในกระเป๋านะฮะ
ให้ซ่า100แล้วก็
เดี๋ยวแม่นำให้น้ำลัง
นี่น้ำจะหายนี่นี่อ่ะ แล้วมันเท่าสิเท่นน่ะน้ำหลัง
ได้บ่เป็นหยังลูกเดี๋ยวแม่เอาให้
วันนี้ 300 400 500 600
เด้อ ได้แล้วไปเบิ่งงัวเด้อไปเผางัวเด้อ ไปสิกินกาเขาเด้อ
เพราะว่าเฮาสิบ่ได้เก็บเด้อพี่น้องเงินน้องนัชชากับน้องเนยนะ
เอาเอง เอาคุยลูกโอ้ยอยากได้
เพราะว่ามันสิมีปัญหามานำหลังเฮาบ่อยากมีปัญหานะ
เขาเองเขา
มีพี่น้องบอกว่าอันให้เก็บเงินให้เขาบ่เฮาบ่รับเก็บบ่รับฝากแล้ว มีแต่ให้เขาซื้อเขาประหยัดเองเขา
แต่เขาแล้วเขาจะกินเนาะนี่จะได้
เดี๋ยวสิมีปัญหามานำหลังนะตามมามันก็ พ่อแม่เขาอีกหั้นนะมันก็เลย บ่เก็บดีกว่าเลือกให้เขาไปซื้อบริหารจัดการเองหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่ให้มีดราม่ามานำหลังหั้นนะอะ
เอาออกไปเบ็ดผูโอ้ยบ่ได้ เอาไว้น้องเนยน้องนาชาเอาไว้ถุงเด้อ
ครบเด้อเด้อบัดนี้
หายไปแล้ว
น้องลีสามน้องเนยสองให้ครบมาแล้วบัดนี้
ได้ไปแล้ว ตึงตึงตึง
มาหามเด้
ไปบัดนี้เอาไว้แล้วลงไปเบิ่งงัวเด้อ
มี 400มี 500 600 700 800
ไปเผางัวถ่านไม่เผาเด้อ ไม่เผา
อันนั้นจังซั่นแหละเนย
เห็นน้ำนี่
ดีใจบ่น้องเนยน้องลีด
ดีใจดีใจ
อาซาดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจและประหยัดใช้ประหยัดซื้อเอา
ยอมมามันอึด
คุณยายกะ แม่นเพื่อเพิ่นสิได้มานี่กะ
คนเอาเบียร์
บ่แม่นของง่าย ซื้อมื้อละ20 บาท มื้อละ10 บาท มื้อละ5 บาท ก็ได้กุ้มไปหลายเติบมาได้นะ
เป็น 40
คันตลาดน้อยมานั่นก็มื้อละ20น่ะบ่ต่ำเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีรวมกันเป็น 40 บาท
แต่ว่าช่วงนี้นะตลาดน้อยน่ะบ่มาแล้ว
พระเจ้าบ่ทันแล้วดำนา
เขาเจ้าดำนา
หนึ่ง
อ่ะเก็บไว้บัดนี้เก็บของไผของเรา
เก็บแล้วไปนำงัวเด้อไปเบิ่งงัวไม่เฒ่าเด้อ
หนึ่งสองโตไปเท่าไหร่ หนึ่งสองโตเป็นสอง
ไปเผางัวน้อยเด้อคันบ่ดำกันเด้อ
11เหมือนเป็น 12
ไปสิดำหน้าก็ดำไม่เฒ่าสิไปเผางัวเอง
11
เฒ่าสิไปนำงัว
หนึ่งสองโตนะเป็น11รวมกัน
เอาไว้ไว้บัดนี้
หากบ่แล้วไว้เด้ ไปไม่เฒ่าดำถึงสิแล้วไว้มันสามคนเฒ่ากัน
เออสิได้เมื่อไว้ อ่ะเก็บ เอาไว้บัดนี้ลูก
ไป เผางัวถามเฒ่าไปแล้วไปเฒ่าลงไปเลี้ยงเอง
มีกระเป๋าไผกระเป๋ามันแล้วบัดนี้ นาชาก็ไว้กระเป๋านาชา
เด้อไปเลยบ่เป็นสินิ่งกันเด้องัวไปอย่ามันไปกินกะเขาน่ะ
บ่หนิ่งกันเด้อ
ไปแล้วมันไปละไหลเด้อเปลี่ยนกันเด้อ
เทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งเนยไปเทื่อสองกับนาชาบัดนี้เด้อมันจังบ่เถียงกันเด้อ
เปลี่ยนกันไปไหล เปลี่ยนกันนั่นน่ะแล้ว ไล่มาทางพี่
นี่ก็มีกระเป๋าไผกระเป๋ามันเด้อพี่น้องนาชาก็ไว้กระเป๋า
ทางพี่ทางพี่ เอา
น้องเนยก็ไว้กระเป๋า
เป่าไฟเป่ามัน
น้องหลีนะไว้บ่รถพุ่นแหละน้องหลี
เพิ่นก็ใหายกันได้เพิ่นก็ได้ เอ้ย เพิ่นแจกเด้อญาติแต่มือเปล่า
กระเป๋าช่วงนี้กระเป๋าแห้งเลยได้มาใหม่แล้วเด้บัดนี้ <laughs> ดี แต่เฮิงก็ได้บ่ได้เด้
เป็นไปเลย
เบิ่งหน้ากันสิเขีย
อือ
ไปไปไปนำงัวไปไปเผางัว
หน้าจะตลก
ไปนำงัวไปบัดนี้
ไปเผา
ไปดีดไป
ขี่รถไถรถมันลงไปเด้อ ไปทางตะกร้าพุ่นแหละเด้อไปเผาทางนั้นเด้อ
ซอยกัน อาหามก็
บ่แม่นสิมาตะลีน้ำได้
กินนมนอนมาหามก็ได้
ฮันได้ด้านหน้าเลยให้ไปเผาหัวน้ำเขา
เออเขามาเลี้ยไว้ก็งัวเลี้ยงงัวซอยกัน
มันแล้วจังสิไปเลี้ยงงัว แล้วเจ้าก่อนมันบ่ได้หาใหญ่ให้ใด
แรงเลี้ยงงัวไปจ้าแล้วก็หา
เสื้อแขนยาว
สิลงไปนำดอก แม่เฒ่าสิลงไปนำ เลี้ยงอันดำนาก่อนจักหน่อย
เออ
พากันเผางัวน้อยถ่าซื่อๆดอก
ครึ้มๆเนาะ เสียง
แซวแต่โลดแรงนะ อาทิตย์สินอนแล้วบ่นี่
บัดมื้อแลงซะก่อน อยากโดดแต่น้ำนะ เบิ่งดูบรรยากาศครึ้มๆหนาวๆแล้วนี่ยังอยากเล่นน้ำอยู่ ให้พี่น้องได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ
ผู้
ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะ
บักกุมนะเธอหน่อย
พ้อกันใหม่คลิปหน้า